เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ
ก้อง ก้อง ลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ตื่นสิก้อง ก้อง
พ่อครับ ต้นโพได้ให้ใบโพนี้แก่ก้อง
อืม เพราะก้องเป็นเด็กดีไงลูก
อย่างเราคงพอจะรู้ว่า Social Enterprise เนี่ย บูมมากในประเทศอังกฤษ ซึ่งถามว่าประเทศเขามีโครงสร้างใกล้กับเรามาก มีระบอบพระมหากษัตริย์ มีประชาธิปไตยเหมือนกัน อะไรทำให้วันหนึ่งเขาต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าเขาต้องใช้ Social Enterprise เพราะเขารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่มันขับเคลื่อนมาก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้การที่ก้าวไปสู่ความเป็นทุนนิยม หรือการเป็นแบบประสบความสำเร็จทางวัตถุเนี่ยมันไม่ใช่วิถีที่ตัวเองเคยเป็น คือวิถีที่เราเคยเป็นมันคือวิถีของความศรัทธาของความเชื่อ ต้องศรัทธาในกันเองอ่ะต้องเชื่อในกันเองต้องมีอุดมคติ ในสิ่งที่เราฝันและเชื่อมั่นว่าทำให้สังคมมันดีอะไร จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยชอบดูอะไรแบบเหมือนขนบแบบลิเกอ่ะชอบดูอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราว ก็ปรากฏว่าพอเปิดแสดงปั๊บเนี่ยก็มีคนมาดูเยอะแยะเลยนะครับให้การสนใจมากมีสื่อมวลชนต่างๆมาสนใจมาก เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้ามันได้เริ่มต้นแล้วเนี่ยมันควรจะต่อยอดต่อไปให้ได้
ในหมู่บ้าน ก็เริ่มเกิดสิ่งแปลกๆขึ้น
พวกเรา ฉันไปตักน้ำมา ฉันเห็นน้ำในลำธารค่อยๆลดลงลดลงลดลงน่ะ
น้ำในที่นาและสวนของฉันก็แห้งขอด
โดยเนื้อหาที่เราเน้นเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของสังคมอยู่แล้วนะครับประกอบกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตลอดมาตอนช่วงที่เราได้มีโอกาสไปขอรับทุนทำรายการโทรทัศน์เล็กๆชื่อว่ารายการเพื่อนพอเพียงเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคำว่าพอเพียงที่แท้คืออะไร เราก็เลยเริ่มมาสร้างความพอดีกับองค์กรเรา นะครับว่าทำยังไงที่จำนวนคนทำงานจะพอดีทำยังไงที่เขาเรียกว่ารายได้ที่ได้มาจะมีเก็บหอมไว้ทำยังไงที่เนื้อหาที่เราจะสื่อสารเนี่ยมันสามารถที่จะได้กับกลุ่มผู้ชมในหลายๆกลุ่มเพราะว่าพอเราพูดถึงหุ่นบางทีคนจะนึกถึงความเป็นเด็ก พอพูดถึงละครเด็กบางทีผู้ใหญ่ไม่ดูพอเราทำให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กดูร่วมกันได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ความเป็น Social Enterprise ตัวนี้มันครอบคลุมทั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เนื้อหาแล้วก็การที่เราจะดำรงอยู่ได้ด้วย จุดที่ผมประทับใจและภูมิใจคือการที่มีโอกาสได้ไปประกวดเทศกาลหุ่นโลก คือมันหมายความว่าไอ้ศิลปะที่เราสร้างเนี่ยมันไม่ได้แค่อยู่ณท้องถิ่นของเราแต่ว่ามันไปถูกยอมรับในระดับโลกแล้วก็มันได้ถูกบันทึกแล้วว่าเป็นศิลปะหุ่นสายหรือไทยมาริโอเน็ตในเวทีโลกนั่นเท่ากับว่าเราได้รับการรับรองแล้วในเชิงศิลปะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะอยู่ต่างประเทศหรือเราจะเล่นในบ้านเราเนี่ยเนื้อหาเชิงสังคมเนี่ยมันเป็นเนื้อหาสากล สื่อที่มีอยู่เนี่ยมันบางทีเราพยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดเนื้อหาพวกนี้เพราะว่ามันอาจจะดูหนักเกินไปเครียดเกินไปคือสังคมไทยเป็นสังคมหลีกหนี เราพร้อมที่จะหัวเราะเราพร้อมที่จะดูเรื่องที่ไม่จริงอย่างเรื่องผีเราพร้อมที่จะสร้างเรื่องที่มันเป็นแฟนตาซีแต่เราไม่พูดเรื่องจริงกันในสื่อแล้วเราก็คิดว่าหุ่นสายเสมาซึ่งเป็นวิธีการนำเสนอที่ออกจะดูแฟนตาซีเนี่ยแต่เรามาพูดเรื่องจริงเนี่ยมันทำให้สารมันสามารถเข้าไปสื่อสารกับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้โดยตรง คือจุดหนึ่งผมเชื่อว่าคนที่ทำงานด้านสังคมเนี่ยถือเรื่องเงินเป็นรองอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็เชื่อว่าคนที่ทำงานด้านสังคมจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครอดตาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่ออย่างนั้นมาตลอดเราจะเชื่อว่าสังคมหรือชุมชนเนี่ยเกื้อกูลดูแลเราตลอดเพราะเราดูแลสังคมหรือเราดูแลชุมชน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าความสำเร็จผลทางการเงินนั้นเป็นเป้าหลัก แต่ว่า ถามว่ามันจำเป็นไหมต่อการที่มันต้องมีความพัฒนาทางด้านการเงินผมก็บอกได้ว่าจำเป็นเพราะว่าเราต้องคิดง่ายๆว่าคนตอบแทนเราเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ที่จะทำสิ่งที่ดีแต่ว่าเราก็คงไม่ลืมอยู่แล้วที่เราจะตอบแทนคนอื่นเราได้มาเยอะแต่จริงๆแล้วเราก็เอากลับคืนไปเยอะเหมือนกันซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยทำให้มันหล่อเลี้ยงและทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างยาวนานผมว่ามันสำคัญตัวนั้น